เห็นโลโก้ที่กำลังวิ่งอยู่นี้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้เทคนิคในการบังตากันค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ เป็นเรื่องของการสร้าง Mask นั่นเองค่ะ การสร้าง Mask นะคะ ก็เปรียบเสมือนกับการใส่หน้ากากให้กับวัตถุที่เราต้องการนะคะ หรือการบังสายตานั่นเองค่ะว่าตรงไหนนะคะ เราไม่ต้องการให้เขาเห็นนะคะ จากคลิปตัวอย่างข้างต้นนะคะ ตรงช่วงไตเติลนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าข้อความเนี่ย โผล่ออกมาจากตรงกลาง ออกมาจากตรงเส้นนะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยวิ่งสวนทางกันนะคะ วิธีการทำนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ แนนมี layer นะคะของตัว ซี ดี นะคะ ที ซี ที แล้วก็ เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตสร้างขึ้นมาโดยใช้ข้อความหรือว่า text ธรรมดานี่เองค่ะ ส่วนในเรื่องของ shape นะคะ ที่ให้มันโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ขออนุญาตทำไว้เรียบร้อยนะคะ ใช้สเกลนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าต้องการให้ข้อความวิ่งออกมาสวนทางกันเนี่ย แล้วบังตาด้วยเนี่ย จะทำอย่างไรนะคะ เราจะเริ่มกันที่ตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ก่อนเลยนะคะ ในตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี นะคะ เราก็ต้องมีการกำหนดนิดนึงนะคะ ว่าเราอยากจะให้เขาอยู่ตรง layout ไหนพิกัดไหนนะคะ อันนี้คือภาพสุดท้ายที่เราต้องการ แสดงว่าเจ้าตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี เนี่ยจะต้องออกมาจากทางด้านฝั่งขวามือแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้เป็นภาพสุดท้ายเนาะ อย่าลืมค่ะ ปรับ ตัว Anchor Point ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าต้องการให้ตรงปลายสุดอยู่คือด้านนี้นะคะ แล้วก็วิ่งออกมาเนาะ อ่ะ ตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี นะคะ ในการวิ่งออกมาเราจะใช้คำสั่งก็คือ position นั่นเองค่ะ แล้วก็กด P ได้เลยเนาะ อ่ะ ออกมาตั้งแต่วินาทีที่ศูนย์เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือภาพสุดท้ายใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ตัวอักษรเนี่ยวิ่งภายใน สิบ เฟรมนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็น สิบ เฟรม แล้วถ้า หนึ่ง วิจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดู อันนี้คือ หนึ่ง วิ อันนี้คือ สิบ เฟรมเนาะ เรา เราย่อไว้เยอะๆเลยนะคะ อ่ะ ก็กำหนดตำแหน่งไว้เลยนะคะ กำหนด keyframe ไปนะคะที่ อ่ะ สิบ เฟรมนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาค่ะ เราต้องการให้โลโก้เนี่ย เขาเคลื่อนที่นะคะ จากข้างนอกเข้ามาข้างในนะคะ เราก็ขยับเขาออกไปข้างนอกได้เลย นะคะ เอาไว้ประมาณนี้ นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เป็น Alpha Matte อยู่แล้วนะคะ ก็ อ่า Motion Blur อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะคะ เราใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ Easy Ease ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ กด เอฟ เก้า ไปนะคะ อ่า แล้วลองกด play ดู อ้าว โอ้ ถือว่า smooth ดีมากเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ที ซี ที กับ ซี ดี เนี่ยเคลื่อนที่ไขว้กันกับ เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี นั่นเองค่ะอ่ะ ถ้าเกิดตรงนี้เราไม่มั่นใจนะคะ เราก็อาจจะปิดตาไปก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องมองเห็นเนาะ เหลือแต่ ซี ดี กับ ที ซี ที นะคะ ซึ่งเขาจะวิ่งออกมาจากทางซ้ายมือนะคะ พร้อมๆกัน เราก็สามารถกด Shift ค้างไว้นะคะ อ่ะ เลือกที่ layer ที่หนึ่งก่อน แล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้ว select ใน layer ที่สองที่เราต้องการแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดคีย์ลัดเหมือนเดิมค่ะ Position คือ P อ่า แล้วก็กำหนดนะคะค่ะ ขยับ current time ออกมานะคะ แล้วก็กำหนดตำแหน่งปัจจุบันก่อน อ่ะ เรียบร้อยแล้วขยับ current time กลับมาค่ะ ตรงนี้นั่นแหละค่ะ เราจะลากเขาออกมาข้างนอกเฟรมนะคะ ลองขยับดูค่ะว่าพ้นช่วงเส้นสีดำไหม ตรงนี้เราเห็นว่าไม่พ้นเนาะ เราอาจจะต้องขยับเขาออกมาอีกนะคะ โอเค แบบนี้น่าเห็นทีจะได้นะคะ ลองฟุ๊บโอเคนะคะ อย่าลืม easy ease ให้แนนด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วเราลองดูซิ อ่า วิ่งออกมาแล้วเห็นภาพเต็มเราก็เปิดตาของตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี กันเลยค่ะ อ่า สวยงามนะคะ แต่ว่ายังไม่แอบเลยนะคะ ทั้งหมดยังวิ่งสวนกันออกมาเลย แบบนี้นะคะ เราต้องการจะบังตาด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี กันก่อนเลยค่ะ ตัวอื่นนะคะ เราอาจจะปิดตาไปก่อนก็ได้ อ่า ปิดตาก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มที่ เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี นะคะ ให้ทำการนะคะ คลิกที่ Layer เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ ไปที่เมนูด้านบนเลยนะคะ ตรง Rectangle Tool นะคะ หรือว่าสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เราจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเพื่อบังตานั่นเองค่ะ อ่า คลิกที่สี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ จากนั้นวาดสี่เหลี่ยมนะคะ คลุมตัว เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี เอาไว้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อคลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีเครื่องมือพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะ ที่เรียกว่า Mask นั่นเองนะคะ ใน Mask นะคะ ก็จะมีเครื่องมือนะคะ ที่เอาไว้สำหรับกำหนดค่าการบังสายตาเยอะมากเลย เครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ Mask Path นั่นเองค่ะ ก็คือการคลุมตัวที่เป็นวัตถุนะคะ อ่ะ ให้เราทำการนะคะ เลื่อน Current Time นะคะ ไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ หรือจะเริ่มที่ตำแหน่งแรกก็ได้นะคะ อ่ะ เลือกในตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นกำหนด Mask Path ค่ะ อ่า เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เราเลื่อน Current Time ของเรากลับมานะคะ ที่ตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนเดิมเนาะ จากนั้นนะคะให้คลิกนะคะ ให้เปลี่ยนเมาส์ให้เป็น Selection Tool ก่อนนะคะ เปลี่ยนเมาส์ให้เป็น Selection Tool ก่อนตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วกลับไปคลิกนะคะที่กรอบนะคะ ตัวที่เราคลุม เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ไว้นะคะ เวลาเอาเมาส์ไปวางเหนือเนี่ย มันจะขึ้นนะคะ เป็นหัวเมาส์สีดำแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้คลิกไม่ได้เนอะ ต้องเป็นสีดำแบบนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะ คลิกนะคะ แล้วก็ทำการขยับเขาออกมาด้านข้างนะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วลองกด play ดูค่ะ อ่า ค่อยๆเลื่อน current time ก็ได้ เราจะเห็นว่าตัวนี้เขาก็จะขยับออกมาแบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมนะคะ ตัว Easy Ease ด้วย จะได้ดู smooth มากขึ้น อ่า แบบนี้นะคะ บังเรียบร้อยเลย เราต้องการที่จะให้เขานะคะ สามารถเจาะทะลุได้เฉพาะบริเวณสี่เหลี่ยมที่เราต้องการเท่านั้นนั่นเองนะคะ ตัวที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะปิดตาไปก่อนก็ได้นะคะ ค่อยเปิดอีกทีนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะต้องทำทีละตัวนะคะ ระหว่าง ซี อี ดี กับ ที ซี ที เนี่ย เราก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวแนนทำตัว ที ซี ที ก่อนนั่นเอง อ่ะ ที ซี ที นะคะ เราก็ไปดูก่อนแบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นเครื่องมือ Mask มาแบบนี้นะคะ เราก็เลือกลงมาข้างล่าง แล้วก็เลือก Mask Path เหมือนเดิมนะคะ ก็กดเพิ่ม Keyframe ของ Mask Path นะคะ จากนั้นก็ขยับ Keyframe กลับมาที่เฟรมที่ศูนย์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูซิ อ๋อ ยัง ยังไม่ อ่า ขยับ Keyframe กลับมาที่คีย์ที่ศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องทำตรงข้ามกันกับ เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี เมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่เราจะใช้วิธีเดียวกันคือเปลี่ยนเมาส์เป็น selection tool นะคะ แล้วก็ทำการคลิกให้โดนนะคะ ให้โดนเส้นเนาะ อ่า แล้วก็ขยับเลยออกไปนะคะ ลองกะขนาดดูก่อนเนาะ แล้วลองขยับดูก็ได้ค่ะ ว่าพอดีไหมอืม โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัว ซี อี ดี นะคะ เราจะมาดูตัว ซี อี ดี บ้าง เหมือนเมื่อกี้เราจะไปโดนตัว ซี อี ดี เนาะ จริงๆแล้วเราต้องเป็น ซี อี ดี ใช่ไหมคะ อืม ใช่ไหม Mask นี่ต้องเป็นของ ซี อี ดี เนาะ ใช่ใช่ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เปลี่ยนนิดนึงนะคะ เหมือนจะคุม Mask ผิดนะคะ ถ้าทำผิดแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือคลิกที่ Mask นะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ delete ทิ้งได้เลยนะคะ mask ตัวนั้นก็จะหายไปเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราไปเลือก ที ซี ที เนาะ แต่เราไปคุม mask ใส่ ซี อี ดี นะคะ เราก็เลยงง เอ๊ะ ทำไมมันหายไป อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ขออนุญาตปิดตา ซี อี ดี นะคะ แล้วเราเลือก ที ซี ที เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ขยับ current time ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ไปที่ตัวสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็วาดเขาลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า โอเค จากนั้นนะคะ mask มาแล้วนะคะ ก็ทำการเพิ่ม keyframe ที่ mask path นะคะ แล้วเราก็ขยับออกมา เนาะ เสร็จแล้วไปที่ selection tool แล้วก็ขยับนะคะ ตัวนี้ออกมา น่าจะได้แล้ว โอเคนะคะ เรียบร้อยก็กำหนด easy ease เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้นิดหนึ่งนะคะ มาที่ ซี อี ดี ค่ะ ซี อี ดี ก็ทำวิธีการเดียวกันนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ากำหนดสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นนะคะเราก็เลื่อน current time นะคะ ไปในตำแหน่งที่ต้องการเนาะ แล้วก็ไปที่ mask นะคะ แล้วก็เลือก mask path ขยับ current time ออกมานะคะ ขยับ mask path นะคะ กลับไปในตำแหน่งที่เราต้องการอ่ะ แล้วลองกด play ดู อ่า โอเค เรียบร้อย อย่าลืม easy ease เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเปิดตาทั้งหมดพร้อมกันแล้วลองกด play ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นตัวอย่างด้วยค่ะว่าถ้าเกิดทำผิดเนี่ยเราสามารถ delete mask ทิ้งได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างการใช้เทคนิค mask นะคะ อยากให้ลองไปประยุกต์ใช้กับอื่นๆ ตัวอย่างเช่น เราอาจจะต้องการภาพแผนที่แล้วก็ใช้วงกลมแล้วก็วนไปวนมาเพื่อเปิดภาพทีละนิดละนิดก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็ให้ไว้เป็นเทคนิคนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรนะคะ ต้องรอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ